กลับมาทำนะ เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง พูดจบแล้วก็ bye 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 พูดอะไรก็พูดมาแต่ฉันไม่ได้ให้รักฉันไม่ต้องเสียเวลาเราไม่เอาในดราม่า ฉันไม่ต้องรีบ
Que si no se tranquilizan se va a calmar el evento.
Gente del árbol, si no estás atrás, no hay concierto. No hay concierto si no se libera aquí el espacio.
พูดจบแล้วก็ bye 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 bye
แล้วก็ตกใจมากที่แบบทุกคนมาหาเราเยอะขนาดนี้ครับ
Estamos muy nerviosos y contentos de verlos todos los fans UNIX. ¡Bravo!
แล้วก็ดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเล่นที่เม็กซิโกซิตี้แล้วก็ไม่น่าเชื่อว่าคนที่อยู่อีกซีกโลกหนึ่งจะมีความรักแล้วก็จะมามอบความรักให้เราได้มากขนาดนี้ครับ
Tenemos muchísimo honor de
โอเค เมื่อกี้ก็เป็น prologue single ครับเป็น ซิงเกิลที่ปล่อยก่อนที่จะเดบิวต์ก็คือชื่อเพลงว่าคิดผิดครับผม
Bienvenidos aplauso a las estrellas. ¿Quién viene la casa de las estrellas? ¿Sí? ¿Todos? ¿Vale? Bye, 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 bye. Silencio, silencio. Ya.
กลับมาทำนะ เธอต้องการรัก เธอจะเอาไง ไม่จะไปก็ bye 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 ฉันไม่ได้โง่ไงเธอทำงานฉันไม่มีใคร แค่นี้ก็เกินพอให้เข้าใจว่าเธอเป็นคนแบบไหน ฉันยังเธอไม่
Digamos. Bye bye. Ay, chicos, ¿qué tal se la pasaron?